เมื่อใดที่คุณเลือกว่าสาระสำคัญกว่าบันเทิง งานรื่นเริง ไม่มีค่าไปกว่าการหาความรู้ ลุกขึ้นสู้มีค่ากว่ารักสบายไปวันๆ เมื่อนั้นทุกฝันของคุณจะเป็นไปได้ เพราะทุกอย่างที่ได้มาในชีวิต ขึ้นอยู่กับความคิดและเลือกตัดสินใจว่าอะไรสำคัญ คิดว่ายังไง สิ้นเดือนนี้ก็ต้องมีเงินเดือน คิดว่ายังไง ไม่มีทางเจอเรื่องร้ายเหมือนใครเขา คิดว่ายังไง เขาก็ไม่มีวันไปจากเรา เป็นเรื่องเศร้า เพราะของตายไว้ใจไม่ได้ อันตรายที่สุด ขอบคุณสำหรับคำคมท่านอาจารย์จตุพลชมพูนิชนะ เราก็หยิบยกมาเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่าน ทุกคลิปนะคะ คลิปนั้นคลิปนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ รักสามเศร้ากับเราสองสามคน ในหัวข้อแรนดอมที่ว่า อดีตที่เคยหวานชื่น ปัจจุบันต้องทน กล้ำกลืนนะคะขมขื่นกับชีวิตเนาะเรามาดูกันว่าใครกันแน่พลังงานของเขาสองคนที่เขาเลือกกันความสัมพันธ์เป็นอย่างไร เราก็ชอบมาส่องใต้เตียงชาวบ้าน นะคะ หลายคนหลายท่านคือปีนี้เป็นปีเกี่ยวกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ปีของ ความสัมพันธ์ที่แบบมันมาในรูปแบบของกามารมณ์รักซ้อนนะชู้รักอะไรเงี้ยนะโดดเด่นมากๆเลยสำหรับใครที่เจอเรื่องราวแบบนี้นะคะบอกว่าไม่เจอกับตัวก็คงจะไม่รู้เมื่อเราถูกแย่งชิงคนรักครอบครัวแตกแยกแตกราวนะคะชีวิตของเราจะต้องเจอวิบากกรรมอะไรบ้างนะส่วนที่เขาไปใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเขาก็ต้องเจอเหมือนกัน แต่เขาก็อาจจะมีความสุขมากกว่าเรานะคะไม่เป็นไรเนาะมาดูกันว่าจริงๆแล้วเขามีความสุขจริงไหมนะคะกับการที่เขาเลือกกัน ลัคนาที่โดดเด่นนะคะราศีที่โดดเด่นมีวีนัสราศีพฤษภราศีตุลเอิร์ธธาตุดินพฤษภมังกรพลูโตธาตุลมมิถุนตุกุมทรัตราศีพฤษภธาตุดินแคปริคอนราศีมังกรธาตุดินเลโอราศีสิงห์ธาตุไฟเมอร์คิวรีคนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำบีโก้ราศีกันธาตุดิน ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี10 16 5 26 15 22 2 และ 6 ลัคนาราศีไม่มีไม่โดดเด่นไม่เป็นไรนะมาดูกันว่า ชีวิตคุณนะคะหลังจากที่ไม่มีเขานะคะ ชีวิตคุณหลังจากที่ไม่มีเขาแล้วเราเป็นอย่างไร ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะจะได้ ให้ไพ่แนะนำเนาะ หลายคนหลายท่านก็อาจจะจมปักอยู่กับความรู้สึกเดิมๆเหตุการณ์เดิมๆนะคะ จริงๆแล้วถ้าแบบ เรียนรู้ถึงความเข้าใจถึงสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ หรือว่าไปศึกษาเกี่ยวกับโหราศาสตร์คุณจะเข้าใจวิถีชีวิตการดำรงชีวิตของมนุษย์ ว่าการที่เราไม่ได้มีครอบครัวไม่ได้มีภรรยาสามีไม่ได้มี อะไรที่แบบมันพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะเป็นครอบครัวเนี่ย เราสบายนะคะเพราะว่ามีภัยธรรมชาตินะที่มันจะเกิดขึ้น ตั้งแต่โควิดแล้วนะแล้วก็มาหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยนะคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีครอบครัวหรอกขอให้เราใช้ชีวิตกับปัจจุบันให้มีความสุขก็พอนะมาดูพลังงานปัจจุบันของคุณกันดีกว่านะคะ Page of Pentacles นะคะมีการได้รับโอกาสใหม่ๆบางคนท่านก็อาจจะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ หรือว่าได้พบเจอช่องทางการทำมาหากินใหม่ นะแต่อาจจะมีความไม่กล้า หรือว่านะลังเลสับสนใจอยู่นะว่าสิ่งที่ได้พบได้เจอ นะมันเหมือนกับ มันจะเป็นไปได้ไหมนะโอกาสที่จะ มาถึงคุณเนี่ยนะคะจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานงานที่จะสร้างรายได้ชื่อเสียงและความสำเร็จแต่คุณก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถของคุณ นะความอยากเป็นอยากเด่นอยากดังของคุณเนี่ยทะยานอยากของคุณ นะคะอาชีพเหล่านี้สิ่งเหล่านี้หรือว่าโอกาสนี้จะทำให้คุณนะได้รับอิสรภาพ นะได้หลุดพ้นออกจากปัญหาที่คุณเจอปัญหาการเงินปัญหาสังคมปัญหาบุคคลรอบข้าง นะหรือว่าปัญหาบางสิ่งบางอย่างโดยที่คุณไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยใครอ่ะ คุณจะมีรายได้คุณจะมีอาชีพคุณจะมีชื่อเสียงนะคุณจะได้รับความสำเร็จคุณจะได้รับอิสรภาพนะโดยที่ไม่ต้องร้องขอจากใครอนาคตข้างหน้าของคุณเรียกได้ว่าตัวของคุณเนี่ยจะได้หลุดพ้นนะปัญหาในด้านของการเงินอาจจะเป็นรายได้หรือว่าอาชีพเสริมหรือว่าตำแหน่งใหม่ นะงานใหม่ที่คุณกำลังจะได้รับนะคะไม่ต้องกลัวนี่คือพลังงานของคุณแม้คุณจะมีในเรื่องของปัญหาการเงินปัญหาการงานปัญหาความอึดอัด ความขับข้องมองใจนะการมีในเรื่องของคู่แข่งนะคู่ค้า หรือว่าคนที่แบบเหมือนมองคุณในแง่ร้ายอะนะแต่สุดท้ายแล้วคนเหล่านั้นก็จะ เห็นความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวของคุณนะเนี่ยคุณจะได้รับการปกป้องคุณจะได้รับโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆคุณจะได้รับนะชื่อเสียงหรือว่าความสำเร็จนะอาชีพการงานที่คุณคาดหวังไว้หลายคนหลายท่านนะที่เหมือนกับว่า เคยไปสมัครงานไว้ก็จะได้รับการติดต่อกลับมานะคะหรือว่านะคุณอาจจะเหมือนกับมีการสอบแข่งขันนะ ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็มีโอกาสหรือแม้กระทั่ง ความรักความสัมพันธ์นะคนที่คุณคิดถึงอาจจะกลับมาก็ได้นะคะนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เรามาดูกัน กับหัวข้อแรนดอมที่ว่า อดีตที่เคยหวานชื่นปัจจุบันต้องทนกล้ำกลืนนะคะขมขื่น พลังงานของเขาคนนี้นะคะกับความสัมพันธ์ที่เขาเลือก เขาไม่เลือกคุณนะคะ เขาเลือกคนนั้นแล้วชีวิตรักของเขาสองคนเป็นอย่างไรมาดูซิ ขอดูพลังงานปัจจุบันนี้หน่อยเขาสองคนเป็นอย่างไร หกดาบ มีพลังงานของการที่แบบเหมือน ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเหมือนกับว่าเหมือนอาจจะมีการจีบจีบคบคบคุยคุยนะคะอยู่กับความสัมพันธ์หนึ่งแล้ว เกิดมีเหตุการณ์ที่ทำให้ ใครคนใดคนหนึ่งต้องกลับไปเลือกความสัมพันธ์ นะที่แบบมัน เรียกได้ว่ามันสามารถที่จะจับต้องได้อารมณ์นี้นะคะแล้วก็คิดว่าการกลับไปอ่ะ มันจะทำให้ หมดสิ้นปัญหา หรือว่าการเลือกที่จะกลับไปหาความสัมพันธ์เก่า ไม่เป็นการนะสร้างเวรสร้างกรรมกับใคร หรือว่าไม่ต้องเหนื่อยกับการเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยถ้าคนคนนี้เป็นคนที่เขากำลังรักกับคุณกำลังคบกับคุณกำลังจีบกับคุณอยู่เขาสนใจคุณเขารักคุณเขาชอบคุณนะ แต่สาเหตุปัจจัยที่ทำให้คนคนนี้กลับไปเลือกอีกความสัมพันธ์หนึ่งเพราะว่าความสัมพันธ์นั้นเขาอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้ว เขามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันเขามีการลงทุนนะคะมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินมีเงินทองมีข้าวของอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอัน นะมีลูกด้วยกันอะไรเงี้ย เขาคิดว่ามันน่าที่จะง่ายกว่าการเริ่มต้นใหม่ เขาจึงกลับไปเลือกความสัมพันธ์นั้น นะคะแล้วคิดว่ามันน่าที่จะเป็นการยุติ อะไรบางสิ่งบางอย่างนะเขาอยากจะเปลี่ยนคือเปลี่ยนแปลงตัวเองอะนะกลับไปก็คงน่าจะดีกว่าการเริ่มต้นใหม่นะจะได้ไม่ปรับเปลี่ยน นะอะไรที่มันยากขึ้นอารมณ์เนี้ยไม่ต้องเปลี่ยนนิสัยไม่ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นะแล้วเมื่อกลับไปเกิดอะไรขึ้นนะเพราะว่าเขาน่าที่จะไปเชื่อเพื่อนสังคมบุคคลรอบข้างญาติพ่อแม่พี่น้องนะคะ กับการกลับไปครั้งนี้ แต่สิ่งที่เขาเลือก และการอยู่กับความสัมพันธ์นั้น กลับทำให้เขา ไม่มีความสุข กับยิ่งทำให้เขารู้สึกว่า เขาผิด เขาเลือกความสัมพันธ์ที่ผิด เขาลืมอีกคนหนึ่งไม่ได้ นะคะ คุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ที่มาทีหลังก็ได้แต่เขากลับไปเลือกความสัมพันธ์เก่าครอบครัวเก่า อะไรที่มันเหมือนกับว่า เพียงแค่นะไปโอนิดหน่อยอะเพียงแค่เอานิ้วก้อยไปเกี่ยวกันนะคะก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นกลับมามีความสุขเหมือนเดิมแล้วแต่มันไม่ใช่นี่สิ มาดูสิว่าเมื่อเขากลับไปโอความสัมพันธ์นั้นแล้วกลับไปเลือกความสัมพันธ์นั้นแล้วนะคิดว่าใช่กว่าคิดว่าดีกว่า เกิดอะไรขึ้นนะอดีตที่เคยหวานชื่น แต่ปัจจุบันนี้กลับต้องขมขื่นกล้ำกลืนนะคะเกิดอะไรขึ้นกับเขาสองคน กับสิ่งที่เขาเลือกคนที่เขาเลือกความสัมพันธ์ที่เขาเลือก สองคทา มีใครคนใดคนหนึ่งยืนเหม่อลอย คิดถึง ความรู้สึกแรกหรือว่าคิดถึงความรักที่มันเหมือน มันเริ่มขึ้นแล้วอะนะคะมันมีประกายอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ยรู้งี้ เลือกคนใหม่ดีกว่า ทำไมลืมคนนั้นไม่ได้ล่ะ พอกลับมาอยู่กับคนนี้แล้ว ทำไมถึงรู้สึกว่า ฉันไม่ได้รักเธอเลย ฉันไม่ได้มีใจหลงเหลือให้กับเธอเลย แต่เขากลับไปรู้สึกดีกับอีกคนหนึ่งที่อยู่ไกลออกไป ข้ามน้ำข้ามทะเลไป นะคะ รัก แล้วก็คิดถึงมากลืมไม่ได้ แล้วอยากไปเริ่มต้นใหม่จริงๆรู้สึกแบบเรียกว่าเหมือนกับมีความผูกพันกับ คนที่มาทีหลังมากกว่า นะคะแต่ก็เก็บความรู้สึกไว้ในใจไม่มั่นใจหรอกนะคะคือแบบคิดว่าตัวเองอะคิดไปเองรู้สึกไปเองหรือเปล่า แต่พอวันเวลามันผ่านไป กลับทำให้ คนคนนี้ มีความรู้สึกเหมือน เอ๊ะทำไมยังลืมไม่ได้อีกนะ ทำไมอยู่กับทางนี้แล้วเหมือนมีความสุขเนาะ ชีวิตก็อิสระดีอะไปไหนก็ได้ไป แล้วก็ทำอะไรที่แบบอย่างใจต้องการเลยอารมณ์นี้ แต่กลับมีความผูกพันกับอีกความสัมพันธ์หนึ่ง ที่มันเหมือนกับว่าเขามีความรู้สึก กับใครคนหนึ่ง มันมากกว่าความเป็นเพื่อน แล้วมันก็ผูกพันมากๆมันลืมไม่ได้มันทำใจไม่ได้ยังไงยังไงก็เอาออกจากหัว เอาออกจากความรู้สึกไม่ได้ นะแต่อยู่ที่บ้านนะอยู่กับคนที่เขาเลือกอยู่ นะเราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ที่เขาอยู่ด้วยเนี่ยมันเป็นยังไง คนของเขาเป็นยังไงทำไมเขาถึง ไม่มีความสุขเลย เพราะคนที่เขาอยู่ด้วยความสัมพันธ์ที่เขาอยู่ด้วย เขามีในเรื่องของภาระหน้าที่บางสิ่งบางอย่าง ที่จะต้องทำร่วมกัน นะคะอาจจะมีการทำธุรกิจ ลงมือลงแรงทำร่วมกันนะเป็นงานอย่างเดียวอ่ะเป็นการลงทุนอย่างเดียวแต่ความรักคือ เหมือนไม่ได้เติมเต็มเขาเลย คนที่เขากลับมาเลือกเนี่ยเหมือนทำดีกับเขา เพื่อบางสิ่งบางอย่างเท่านั้น เพื่อผลประโยชน์ ที่เขาจะมอบให้อาจจะเป็นเงินเดือนอาจจะเป็นรายได้ที่จะต้องมาดูแลครอบครัว หรือว่าธุรกิจการงานที่จะต้องใช้ความรู้ความสามารถของเขา มาดูแลคนในครอบครัว แต่ความสุขไม่เคยมีให้ นะคะไม่เคยทำให้เขาตื่นเต้นเร้าใจ นะคะไม่เคยอิ่มเอมในเรื่องของ ความรู้สึกใดๆ แต่เขากลับมีความเหมือนอยากจะรู้อยากจะเห็น ในความรู้สึกของใครบางคนที่เขาเดินหนีมานะคะ เขากับคุณอาจจะเคยมีอะไรที่มันลึกซึ้งกัน หรือว่าผูกพันกันมากๆโดยที่แบบ เขาบอกว่าทวินเฟมหรือว่าคู่รักในอดีตชาติก็ได้ มันเป็นพลังงานเหมือนแนวนั้นเลยอะซึ่งเขา มีความสับสนแล้วก็ลังเลใจอะว่าเอ้ยมันใช่เหรอมันจริงเหรอ ทั้งๆที่เราไม่ได้มีอะไรกันเลยนะทั้งๆที่เราไม่ได้อยู่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเลยนะไม่ได้เป็นครอบครัวกันเลยนะ แต่ทำไมเขากลับผูกพันกับคุณมาก หวงแหน ถึงขนาดขั้นแบบเรียกว่า ทุกข์ทรมานใจแสนสาหัสเสียดายกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะรู้สึกผิด รู้สึกที่เหมือนกับว่า ทิ้งมาแล้วก็ไม่ได้เลือกความสัมพันธ์นั้นไม่ได้เลือกคนนั้น แล้วก็ห่อเหี่ยวอ่ะหัวใจมันแห้งเหี่ยว นะคะทำอะไรก็ไม่ได้เลยไม่มีความสุขเลยกินข้าวก็ไม่อร่อยทำงานก็ไม่มีความสุข พูดคุยนะกับครอบครัวกับคนรักก็ไม่มีความสุข นะคะ ขอดูคนที่เขาอยู่ด้วยหน่อยเป็นคนยังไง ก็เป็นคนขยันทำมาหากิน จากเดิมที่เคยเป็นคนขยันทำมาหากิน จากความสัมพันธ์ที่เขาเหมือนกับจบกันไปแล้วอะนะคะเคยรักกันมากๆเคยเป็นภรรยาที่ดีสามีที่ดีนะเคยเติมเต็มความสุขให้กันแต่ปัจจุบันนี้ เขาเป็นคนที่แบกรับภาระคนเดียวอะ ภรรยาของเขาหรือว่าคนรักของเขาที่เขาเลือกเนี่ยปัจจุบันนี้รู้สึกคือแบบเอาแต่ใจตัวเอง มีนิสัยของความเป็นเด็กนะมีนิสัยของความที่แบบ เหมือนพยายามที่จะแข่งขันเอาชนะเขาอะ คือแบบเหมือนข่มเขาอะ ข่มเขาในเรื่องของอาชีพการงาน ภรรยาของเขาหรือว่าสามีของเขาหรือว่าคนที่เขาอยู่ด้วยปัจจุบันนี้คือแบบอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เหนือกว่าเขาเก่งกว่าเขารวยกว่าเขา ประสบความสำเร็จมากกว่าเขาข่มขู่เขามากๆพลังงานของเขาเหมือนเป็นหนุ่มน้อยหรือว่าเป็นคนที่ ไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้มีอาชีพการงานที่ โดดเด่นโด่งดังนะคะแต่ เมื่อเขาไปอยู่กับคนคนนี้เขารู้สึกว่า ชีวิตของเขาตัวเขามันด้อยอะ ต่ำต้อยแล้วก็ด้อยมากเลยอะ แต่เขาก็พยายามที่จะเหมือนกับ ทำตัวให้ดูดี นะทำตัวให้แบบเป็นที่รักนะเป็นคนรักที่ดีเป็นคนที่ซื่อสัตย์ นะต่อคนรักของเขากับความสัมพันธ์ที่กลับมาเนี่ย พยายามแสดงออกความรัก นะอาจจะเหมือนกับว่าทำตัวเป็นพ่อบ้านเป็นแม่บ้านที่ดี ปฏิบัติพัดวีนะแต่กลับกัน ภรรยาหรือว่าสามีของเขากลับเป็นหนุ่มสังคมสาวสังคม ที่ดูมีความแตกต่างเหนือกว่าเขา อาจจะมีรายได้ที่แบบมันมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จมากกว่าเขาก็เลยทำให้เขาเปรียบเทียบ นะคะกับตัวเขาเองว่า คนรักของเขาเหนือกว่าเขามากๆการที่เขาได้กลับมาครั้งเนี่ยเขาเลือกผิดแล้ว เขาคิดว่าเขาอะไปเจอคนที่เหมาะสมกับเขาแล้วคืออีกคนหนึ่ง ที่เหมือนกับ มีในเรื่องของความรักที่เมตตา นะคะ เขาอาจจะเหมือนกับว่ามีภรรยาหรือว่ามีคนรักที่แบบดุหรือว่าใช้อำนาจนะคะในการที่แบบ เหมือนบังคับเขาทุกสิ่งทุกอย่างนะก็เลยทำให้เขารู้สึก เหมือนดูด้อยค่าไปอะนะคะ The Judgment เป็นวิบากกรรม วิบากกรรมที่ทำให้ตัวของเขาเนี่ยจะต้องเจอเส้นทางชีวิตที่จะต้องมีคนมาควบคุมพฤติกรรมของเขา นะคะ โดยที่เหมือนกับว่าจากที่เขาเนี่ย เคยได้รับอิสรภาพหรือว่าเคยได้รับความรักนะความรู้สึกดีๆกำลังใจดีๆจากคุณอยู่กับคุณแล้วเย็นกายสบายใจแต่ตอนนี้เมื่อเขาเลือกไปอยู่กับความสัมพันธ์เดิม คนของเขาคนรักของเขา เหมือนมีการกำหนด ให้ชีวิตของเขาเนี่ย ต้องทำแบบนั้นทำแบบนี้จนเขารู้สึกอึดอัด เขารู้สึกว่าเขาไปไหนไม่ได้เขารู้สึกว่าเขาต้องทำตามทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะคะ เขารู้สึกเบื่อเขารู้สึกเหมือนกับว่า ชีวิตไม่มีความสุขอะห่อเหี่ยว นะคะเกิดอะไรขึ้นกับเขา สามคทา คือเขาคิดถึงคนที่สวยหล่อ perfect อยู่ใกล้แล้วมีความสุขอยู่ใกล้แล้วเย็นหูเย็นตาสบายใจสบายกายอยู่ใกล้แล้วไม่ต้องเหนื่อย อยู่ใกล้แล้วรู้สึกว่าคือแบบอิสระนะคะคุณเป็นคนที่เหมือนกับตามใจเขา คุณเป็นคนที่เป็นครอบครัวที่ดีเป็นคนที่เข้าใจเขาเป็นคนที่ให้กำลังใจเขา คุณเป็นคนที่มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขาโดยที่เขาไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย นะคุณอาจจะมีทุกสิ่งทุกอย่างเขามองว่าคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างมีเงินมีงานมีความสำเร็จมีชื่อเสียงสวยหล่อมีเสน่ห์ดูดีนะโดยที่เขาไม่ต้องเหนื่อย เขาหวังจะหาคนที่แบบมาเปย์เขาอะแต่ที่เขาไปอยู่ด้วยคือเขาก็ต้องทำมาหากิน นะทำงานเหนื่อยสารพัดรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าเขาต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวถ้าเขาเป็นผู้ชายแต่ถ้าเขาเป็นผู้หญิงคือเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน นะต้องรับผิดชอบอะหุงหาอาหารทำกับข้าวให้พ่อแม่สามีบ้างแหละนะแล้วก็ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างอะนะแล้วก็เหมือนกับไปเจอ สามีเจ้าชู้ก็ได้นะหรือว่าไปเจอคนที่แบบเหมือนเอาเปรียบเขาอะนะก็เลยทำให้ คนคนนี้คิดถึงคุณมากๆนะคะแล้วก็อยากจะกลับมาหาคุณนี่คือสิ่งที่เขาเจอนะคะในเมื่อเขาเลือกคนผิด ในเมื่อเขาเลือกคนนั้นแล้วเลือกความสัมพันธ์นั้นแล้วเขาก็ต้องทนอยู่กับสิ่งนั้น มาดูกันนะคะเขาเจออะไร กับคนที่เขาเลือกกับความสัมพันธ์ที่เขาเลือกนะ7ดาบ7ถ้วย เจอความรักที่คิดว่าดีกว่านะคะบางคนบางท่านคือคนรักเก่าของคุณอาจจะไปรักไปชอบ นะกับสาวๆหนุ่มๆเด็กๆวัยรุ่นนะคะจนตัวเขาจะต้องไปเปย์ไปให้ นะเสียเงินเสียทองนะคะให้ นะถ้าแบบคือไม่ให้เงินไม่ให้ กระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยนะคนนั้นอาจจะไม่อยู่ด้วยหรือว่านะ ภรรยาของคุณแฟนของคุณเนี่ยจะต้องไปดูแล support พ่อแม่สามี นะดูแลทุกสิ่งทุกอย่างปฏิบัติพัดวีนะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนจนแบบตัวเองไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองเหนื่อยสารพัดเป็นทั้งworking woman แล้วก็นะเป็นแม่บ้านพ่อบ้าน อะไรเงี้ยคือเหนื่อยมากๆชีวิตต้องแบบ เป็นผู้นำ ให้กับคนรักของเขาอะนะคะทั้งที่ เขาอยู่กับคุณ แล้วเขาสบายทุกอย่างเลยคุณอาจจะปฏิบัติพัดวีดูแลเขาทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมเขาไปเจออะไรที่มันหนักๆภาระความรับผิดชอบหนักๆเขาก็เลยเสียดายคุณรู้อย่างนี้อยู่กับคุณดีกว่าเห็นว่าคุณมีทรัพย์สินมีเงินทองมีความเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ต้องดูแลอะไรเลยแต่พอไปเลือกสิ่งนั้นแล้วนะคะ อยู่ไม่ได้ แต่ก็ต้องอยู่นั่นแหละนี่คือสิ่งที่เขาจะต้องเจอความสัมพันธ์ที่เขาจะต้องเจอ นะคะ ก็ปล่อยให้เขาเจอวิบากกรรมชะตาชีวิตในสิ่งที่เขาเลือกไปส่วนตัวคุณก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ